สตาร์ทไม่ติดเป็นไร ไปดูกันครับ ตามสเต็ปเรากี่ครั้ง แล้วก็หันตรงร่องนี้มา ฝั่งนี้ถอนหลุดออกมานะครับสองตัวทำให้ตัวนี้ดันออกมาแล้วก็ทำให้แป้น แป้นคาบูนี้เข้าไม่สนิททำให้เครื่องเร่งไม่ดูดน้ำมันเข้ามา มากับเครื่อง สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ทิ้งไว้นานสตาร์ทไม่ติด เป็นอะไร ไปดูกันครับ ทิ้งไว้นานสตาร์ทไม่ติดเป็นอะไร ไปดูกันครับ รื้อคาบูก่อนเลยครับ ตามสเต็ป ของช่างแบบบ้านๆ ถอดครับ น้ำมันไม่ไหล น้ำมันไม่ไหลหรือว่าไม่มีน้ำมัน อืม มันไม่มีน้ำมันนี่หว่า คลิปนี้ก็จะจวดอย่างเดียวเลย ล้างภายนอกเรียบร้อย ล้างฐาน รองเครื่อง ตามสเต็ปเรา สตาร์ทดูว่ามันจะติดไหม สวิตช์ลง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง เรียบร้อย เครื่องติด เครื่องติดแล้วทำยังไง เครื่องติดแล้วก็มุ่งใส่คาบูล้างคาบูครับ ตามนั้นเลยครับ ถอดนมหนูออก ถอดลูกเร่งออก ถอดลูกเร่งออกครับ ทำความสะอาดนะครับ เข็มเร่ง กระดาษทรายนะครับ เข็มเร่ง มันมีคราบน้ำมันนะครับ คราบน้ำมันเหนียวๆนะครับ ทำให้น้ำมันวิ่งสวนขึ้นไปยาก เราก็ ถูมันซะ กระดาษทราย ทำความสะอาดมันซะ นิดนึง เพื่อที่น้ำมันจะได้วิ่งสวนขึ้นไปง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้เข็ม ส่วนตัวนี้นมหนู เราก็แหย่ซะ ติดค้างเราก็แหย่ เนี่ยเรากระดาษทรายพันกลมๆ แหย่ให้ทำความสะอาดนะครับ รู เสื้อเข็มน้ำมัน เรียบร้อย ใส่ปิ้ง ใส่ปิ้งแล้วก็ทำไง ประกอบกลับครับ แล้วก็ประกอบกลับนะครับ นี่ครับ นี้ กรอบเข็มเร่ง เข็มเร่งจะมีร่องนะครับ มีร่องแล้วก็มีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่ง ก๊อกน้ำมัน แล้วก็หันตรงร่องนี้มา ฝั่งนี้ ก็เสียบลงไป เพราะว่าฝั่งนี้ไว้ไว้ปรับนะครับปรับเดินเบาร่องฝั่งนี้ไว้ปรับเดินเบาร่องร่องฝั่งนี้เป็นร่องสุด ร่องบากร่องหมดเลยเอาไว้ล็อกไม่ให้ลูกเร่ง หนีไปไหนนะครับให้มันอยู่กับที่ ไม่ให้ลูกเล่นเขยื้อน หมุนซ้ายขวา เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบก๊อกน้ำมันเข้าไปครับ ร้อยครับ เปิดน้ำมันลง เทน้ำมันใส่เข้าไปนิดนึง เปิดน้ำมันลงเอาโช้คขึ้น ดึงเครื่อง นี่คือน้ำมันยังไม่ลงนะครับ รอน้ำมันลงก่อน
เห็นมาพอดีเลยมาเอาเปลือกมะมี่
เครื่องนี้ สงสัยจะ บานปลาย ลองขันตึงๆดูนะครับ นี่ครับนี้นะครับ น็อตยึด คาบูจากลีด ถอนหลุดออกมานะครับสองตัวทำให้ตัวนี้ดันออกมาแล้วก็ทำให้แป้น แป้นคาบูนี้เข้าไม่สนิททำให้เครื่องเร่งไม่ดูดน้ำมันเข้ามา น้ำมันก็เลยเข้ามาไม่พอ เรื่องเครื่องก็เลยเร่งบ้างติดบ้างไม่ติดบ้าง นะครับ วิธีแก้ต้องได้เปลี่ยนลีดนะครับ รอเจ้าของเครื่องมาก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ครับ นี่ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเราก็มาต่อกันนะครับแป้นลีดมาแล้วนะครับเนี่ย เราก็จะใส่แป้นลีดเข้าไปเพราะว่าแป้นลีดตัวนี้เสียนะครับน็อตหลุดออกมานะครับ น็อตหลุดออกมาทำให้น็อตโผล่ขึ้นมาด้านนี้ทำให้มันอากาศวิ่งเข้าไปเครื่องเร่งเองนะครับตัวนี้ แล้วก็ได้เปลี่ยนแป้นลีด เอาแป้นลีดตัวใหม่มาครับประกอบเข้าไปครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ใส่ ลีดไม่ได้พัง แต่แป้นมันพังครับ นี่นะครับเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบเข้าไปครับ ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นครับขันให้แน่น เรียบร้อยนะครับ ไปกินเข้าไปครับ สตาร์ทเครื่องดูครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราเปลี่ยนแป้นลีดเข้าไปก็สตาร์ทเครื่อง เดินเบานิ่งเงียบครับ เรียบร้อยส่งงานได้แล้วครับ คราวนี้ครับ จบการโม้ครับ